สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่น้องแว่นทีเด็ดฟุตบอล ทัศนฟุตบอลประจำวันที่ 18 สิงหาคม 2564 นะครับ วันนี้ก็พบกับ 2 คู่เช่นเคยนะครับ ในศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษ คู่แรก มิดเดิลสโบรห์พบกับ ควีนส์พาร์ค เรนเจอร์ นะครับ คู่ที่ 2 เบอร์มิงแฮมพบกับบอร์นมัธ เมื่อวานทางเราไม่ได้มาทำคลิปนะครับ แต่ว่าได้ให้ทางหน้า Facebook ไป เดี๋ยวมาดูผลย้อนหลังของ 2 วันกัน ของวันที่ 16 นะครับ ให้ทาง บียาริวกับกานาดาให้อยู่ที่บียาริวไป คู่นี้ก็เสมอกันไป 0-0 ก็เสียนะครับ คู่ที่ 2 คือโคปาโวกับคีอาเรยาวิก คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเจ็บปวดมากๆ เพราะว่าคีอาเรยาวิกโดนใบแดง 2 คน นะครับ แล้วโคปาโวก็แพ้ไป 1-0 ไม่สามารถทำได้ จริงๆแค่ตีเสมอเนี่ย ก็ได้แหละนะครับ เสียดายมากๆ โอเคไม่เป็นไร ของเมื่อวานครับ ได้ให้ในหน้าเว็บไซต์ไปในส่วนของบาร์นสลีย์และลูตันทาวน์นะครับ ลูตันทาวน์ลองบาร์นลีย์ต่อครึ่งลูกที่กับลูตันทาวน์ ลูตันทาวน์ชนะไป 1-0 ส่วนคู่ที่ 2 คือเรดบูลซาวบวกกับบอนบี้ เรดบูลซาวบวกต่อ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง นะครับ ก็บอนบี้ แพ้ไป 2-1 ก็ คู่นี้ก็เท่ากับได้ ไปเต็มๆเหมือนกัน เท่ากับ 2 วันที่ผ่านมาก็ถือว่าเจ้ากันเสีย 2 ตัวแล้วก็ได้ 2 ตัวนะครับ นี่เมื่อวานได้ให้ไว้ที่หน้าเว็บไซต์ นะครับ ก็คือ Facebook เนี่ย search ได้เลยนะครับคำว่าน้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลเนี่ยครับ ก็จะมีให้ใน Facebook ทุกวัน นะครับ บางวันไม่ได้ลงใน YouTube หรือไม่มีเวลาอัดเนี่ย ก็จะเอามาใส่ไว้ในช่อง ของ ทาง Facebook นะครับเนี่ยครับ Facebook ก็จะลงให้ไว้ทุกวัน อย่างวันนี้ก็ลงไว้นะครับ ในส่วนของ อันนี้ของเมื่อวานนะครับ ของวันนี้ยังไม่ได้ลง นะครับ ก็ประมาณนี้ เนาะก็ฝากกดติดตามกันไว้นิดนึงละกัน นะ จะได้เผื่อไม่พลาดในวันไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ มาดูทัศนะของวันนี้กัน มาดูที่คู่แรกครับ Middlesbrough พบกับ Queen's Park Rangers นะครับ คู่แรก Middlesbrough เปิดบ้านพบ Queen's Park Rangers นะครับ โอเค Middlesbrough ครับ อยู่ในอันดับที่ 9 นะครับ เปิดบ้านพบกับ Queen's Park Rangers ในอันดับที่ 6 ล่าสุด 2 นัดที่ผ่านมานะครับ ใน League Championship มิดเดิลสโบรชนะ 1 เสมอ 1 นะครับ ยิงได้ 3 เสีย 2 ประตู ส่วน Queen's Park Rangers เนี่ยอยู่ในอันดับที่ 6 ยิง 1 เสมอ 1 เหมือนกันนะครับ ยิงได้ 4 เสียเพียงแค่ 1 ประตูเท่านั้น นะครับ ลูกได้เสียดีกว่าจึงอยู่ในอันดับที่ดีกว่า นะครับ 5 นัดหลังสุด ที่เจอกันส่วนใหญ่ก็ จะเป็น ทาง Queen's Park Rangers เอาชนะไปได้มากกว่านะครับ นัดล่าสุดเจอกันเมื่อเดือน 4 มิดเดิลสโบรเปิดบ้านเช่นกัน Queen's Park มาเอาชนะไปได้2-1 นะครับ ในปี 2020 ก็คือฤดูกาลที่แล้วเนี่ย Queen's Park เปิดบ้านเสมอกับมิดเดิลสโบรไป1-1 ฤดูกาลก่อนนู้นนะครับ ฤดูกาล 19-20 เนี่ย มิดเดิลสโบรมาเปิดบ้าน Queen's Park ก็เอาชนะไปได้1-0 แล้วก็ในการเปิดบ้านเจอ Queen's Park เนี่ย Queen's Park ก็เสมอกับมิดเดิลสโบรไป2-2 ก็ดูเหมือนจะค่อนข้าง จะแพ้ทางกันอยู่เนาะ แล้วก็อันเนี้ยส่วนใหญ่เนี่ยบ้านใครบ้านมันครับ ใครเป็นเจ้าบ้านคนนั้นก็จะต่อ แล้วก็ คนที่มาเยือนเนี่ยก็จะกินราคาไป โอเคสองนัดหลังสุดครับ ในส่วนของ ลีกนะครับมิดเดิลสโบรชนะบริสตอลซิตี้ไป2-1 ในนัดที่ผ่านมานะครับ แล้วก็นัดเปิดสนามเนี่ยเสมอกับฟูลแลมที่เพิ่งตกจากพรีเมียร์ลีกมานะครับ1-1 ส่วนควีนส์ปาร์ค แบบนี้นะครับ ส่วนควีนส์ปาร์คนะครับ นัดที่แล้วเอาชนะฮัลซิตี้ถึง3-0 แล้วก็ ชนะสโต๊กซิตี้2-0อ๋อโทษทีครับไม่ใช่ นัดที่แล้วชนะฮัลซิตี้3-0ครับและนัดเปิดสนามเปิดบ้านเสมอกับมิลวอล1-1 นัดต่อไปนะครับ ทางมิดเดิลสโบรจะพบกับดาร์บี้ในอีก3วันครับส่วนควีนส์ปาร์คเนี่ยจะเจอบาร์นสลีย์ในอีก3วันเช่นกัน ตัวผู้เล่นก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไม่ค่อยรู้จักครับ เท่าไหร่เพราะว่าอันนี้เป็นลีกรอง นะครับตัวกองหน้าตัวเก่งของควีนส์ปาร์คก็จะเป็น ไลดอนไรท์กับคริสวิลล็อกนั่นเองนะครับที่เป็นตัวยิงประตูอยู่ ไปดูที่หน้าราคากัน นะครับวันนี้ราคาเปิดมาให้มิดเดิลสโบรเนี่ย ต่ออยู่ที่ เสมอควบครึ่งก็หรือปอปอนั่นแหละครับที่เรียกกันง่ายๆเปิดน้ำล้นๆอยู่ที่ 1.01 ครับ ส่วนทาง Queen's Park เนี่ยได้น้ำอยู่ 0.89 ราคา Middlesbrough ครับ ตอนนี้ณปัจจุบันนะครับอยู่ที่ 1.07 ครับ ไหลลงมาที่ Queen's Park 0.86 นะครับ ราคาออส1คูณ2ครับ Middlesbrough คงที่อยู่ที่ 2.3 ราคาเสมอครับไหลลงนิด 0.05 นะครับมาที่ 3.25 แล้วก็บอกว่า Queen's Park จะมาชนะเนี่ย น้ำเพิ่มไปที่ 20 ตังค์นะครับ คู่นี้ แล้วก็ สกอร์สูงต่ำนะครับอยู่ที่ 2.5 ต่ำอยู่ที่ 0.83 ราคาปรับลดลงนะครับเหลือ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง น้ำอยู่ที่ 0.96 แล้วก็ 0.97 คู่นี้ก็มองว่า Queen's Park มีสิทธิ์ที่ คู่นี้โทษนะครับคู่นี้ มีโอกาสมองว่าคู่นี้มีโอกาสที่จะเป็นสกอร์ต่ำเดี๋ยวไปดูที่หน้าเว็บกันสักนิดนึง ที่หน้าเว็บนะครับ ให้ Middlesbrough ครับต่อ ปอปออยู่ที่ 0.85 ส่วน Queen's Park เนี่ยลองปอปอน้ำล้นๆอยู่ที่ 0.79 ราคาสูงต่ำก็2ลูกควบ2ลูกครึ่ง 0.97 กับ 0.95 คู่นี้ก็ขอเลือก เชียร์ที่ Queen's Park Rangers ครับ ในราคาที่ปอปอ 0.79 เพราะว่าส่วนใหญ่อะครับ ทีม2ทีมนี้บ้านใครบ้านมันคือเล่นบ้านใครเจ้าบ้านต่อแต่กลับแปลกตรงที่ว่าทีมเยือนไม่ว่าจะใครไปเยือนก็จะทำได้ค่อนข้างที่จะดูดีกว่า แล้วราคาวันนี้ก็ค่อนข้างจะเป็นใจ ให้ทาง Queen's Park ครับวันนี้ Queen's Park อาจจะไม่ได้มาถึงขั้นชนะแต่อย่างน้อยถ้าเสมอ ก็ยังได้ครึ่งหนึ่งผมว่ายากเป็นการ ยากพอสมควรที่ Middlesbrough จะเอาชนะ ในวันนี้ถึงฟอร์มการเล่นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฟอร์มการเล่นเนี่ย ค่อนข้างที่ จะ ใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ก็เลยขอเลือกเชียร์ไปที่ ในส่วนของ Queen's Park Rangers ละกันนะครับ คู่ที่2ครับ เบอร์มิงแฮมพบกับบอร์นมัธ เบอร์มิงแฮม อยู่ในอันดับที่11ครับเปิดบ้านพบกับบอร์นมัธในอันดับที่8คู่นี้แข่งไป2นัดชนะ1เสมอ1เหมือนกัน ทั้ง2คู่นะครับมี4คะแนน ผลต่างประตูได้เสีย ของบอร์นมัธดีกว่า จึงขึ้นไปอยู่ในอันดับที่8นะครับ Head to Head เจอกัน 5 นัดหลังสุดนะครับ เป็นในฝ่ายของ ทางบอร์นมัธเอาชนะไปได้ ทุกครั้งเลยนะครับ ล่าสุดที่เจอกันเมื่อฤดูกาลที่แล้วก็คือเปิดบ้านเอาชนะเบอร์มิงแฮมไป 3-2 ฤดูกาลที่แล้วมาเยือนเบอร์มิงแฮมชนะเบอร์มิงแฮม 3-1 นะครับ ฤดูกาลก่อน นะครับก็ถือว่าสถิติของทาง บอร์นมัธเนี่ยคมมากๆ 2 นัดล่าสุดที่แข่งในลีกนะครับ เบอร์มิงแฮมเนี่ยเล่นในบ้านเสมอกับสโต๊กซิตี้ 0-0 แล้วก็ อีกนัดหนึ่งนะครับ ไปเยือนเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับชนะไป 1-0 ส่วนของทาง บอร์นมัธนะครับ2นัดหลังสุดนะครับไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 2-1 แล้วก็ เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนในนัดเปิดลีกนะครับไป 2-2 ในการเปิดบ้าน นะครับ เบอร์มิงแฮมครับ ใช้ศูนย์หน้าคู่เป็นลูคัสเจเตวิกกับโจนาธานเลโก้ แล้วก็กองกลางเป็นแกรี่การ์เนอร์กับไลอันวูดครับซึ่งเป็นถือว่าเป็นตัวเก่งเลย นะครับก็ ถือว่าคู่นี้ ก็ค่อนข้างจะสูสีกันฟอร์มก็ใกล้เคียงกันนะครับเบอร์มิงแฮมมาในแผน 3-5-2 ส่วนบอร์นมัธจะมาในส่วนของ 4-3-3 ก็ ของบอร์นมัธที่น่ากลัวก็จะเป็นกองหน้านะครับโดมินิกโซลันเก้นะครับที่มาจากทางเป็นดาวรุ่งจากลิเวอร์พูลนะครับ ที่เป็นตัวกองหน้าตัวหลักมาหลายฤดูกาลแล้ว ก็เดี๋ยวไปดูที่หน้า ราคากันนิดนึงวันนี้นะครับราคาเปิดมาให้ที่บอร์นมัธต่อปปครับที่ 1.01 น้ำ ไหลที่ 1.01 นะครับส่วนเบอร์มิงแฮมเนี่ยอยู่ที่น้ำ 0.89 วันนี้อ1คูณ2ครับบอกว่าเปิดมาที่บอร์นมัธบอกว่าจะชนะเนี่ยได้ที่ 2.30 ส่วนราคาเสมออยู่ที่ 3.2 ครับเจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมอยู่ที่ 3.1 นะครับแล้วก็ราคาปัจจุบันครับราคาตอนนี้อยู่ที่เสมอ นะครับน้ำอยู่บอร์นมัธอยู่ที่ 0.97 แล้วก็เบอร์มิงแฮมอยู่ที่ 0.96 ครับราคาทีมเยือนไหลขึ้น นะครับจาก 2.3 เป็น 2.75 ราคาเสมอลดลงเหลือ 3.20 ครับส่วนบอกว่าเบอร์มิงแฮมจะชนะเนี่ยอยู่ที่ 2.7 ค่อนข้างสูสีกันมากราคาสูงต่ำก็ใกล้เคียงกันนะครับ เอ็นเอียงไปทางต่ำสักนิดนึง เราก็ไปดูราคาที่หน้าเว็บกัน ราคาที่หน้าเว็บนะครับ ตอนนี้ราคาที่หน้าเว็บราคากลางอยู่ที่เสมอครับ เบอร์มิงแฮม 0.98 แล้วก็บอร์นมัธอยู่ที่ 0.96 ราคาสูงต่ำอยู่ที่ 2 ลูกควบ 2 ลูกครึ่ง น้ำลบอยู่ที่ 0.91 แล้วก็ต่ำอยู่ที่ 0.83 ผมมองว่าคู่นี้ครับ บอร์นมัธอะจริงๆแล้วอะเป็นทีมที่สถิติข่มกว่ามาเสมอ แล้ว เจอกันทีไรอะบอร์นมัธชนะตลอด จริงๆวันนี้บอร์นมัธควรจะมาต่อปอปอ แบบขาวหรือปอปอบวก10หรือไปต่อถึงครึ่งลูกนะ เพราะว่า คือสติมันข่มมากอะครับ คือมาอย่างเงี้ย มามองว่าเฮ้ยมีโอกาสได้ทั้งเสมอแม่งลุ้นชนะมากกว่าอะไรเงี้ย ผมว่ามันแปลกๆ ผมก็เลยขอเลือกเชียร์ที่เบอร์มิงแฮม นะครับ เจ้าบ้านเบอร์มิงแฮมผมว่าวันนี้ ไม่แพ้เผลอๆจะชนะได้ด้วยที่ราคาเสมอที่ 0.98 นะครับ วันนี้ย้ำอีกทีหนึ่งละกันคู่แรกนะครับ อยู่ที่ Queen's Park Rangers นะครับ ลองที่ปป 0.79 คู่ที่2อยู่ที่เบอร์มิงแฮมครับ ราคา เสมออยู่ที่ 0.98 นะครับ ก็ยังไงวันนี้ก็น่าจะจบคลิปกันแล้ว ยังไงอย่าลืมนะครับ ฝากทางแฟนเพจของน้องแว่นทีเด็ดฟุตบอลเอาไว้ ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวเราจะลงคลิป เสร็จแล้วเนี่ย เราก็จะลงคลิปไปในFacebook เหมือนกัน เผื่อที่ทางลูกค้าไม่ได้ไม่ใช่ลูกค้าสิ เผื่อทางเพื่อนๆไม่ได้ดู ทาง YouTube ก็จะสามารถดูในเฟซได้ เผื่อวันไหนผมไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปอะครับ ก็จะได้ มาดูทาง Facebook ได้ จะได้สะดวก จะได้ทันกัน จะได้แบบ เฮงๆไปด้วยกันนะครับ ก็ยังไงวันนี้ขอให้โชคดีมีเงินใช้กันทุกคนนะครับ วันนี้ก็ขอให้วินวินเหมือนเดิมนะครับ 2 ตัวจัดไปเต็มๆเน้นๆนะครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกัน ขอบคุณครับ